ความประทับใจนี่จริงๆ <laughs> มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะมารับตำแหน่งที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะก็ตั้งแต่เป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญาแล้วก็ร่วมงานกับทางซาอุดิอาระเบียมาตอนที่ได้อยู่ในกระบวนการในการปรับความสัมพันธ์ก็ได้รู้จักกับ ระดับสูงของซาอุดิอาระเบียหลายคนนะฮะพวกนักการทูตนะครับแล้วก็ข้าราชการระดับผู้บริหารของหลายๆกระทรวงก็เห็นว่าเป็น มีความประทับใจนะฮะในการทำงานของคนซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเนื่องจากเราขาดหายกันไปหลายปีนะ แต่พอเราได้ปรับความสัมพันธ์กันแล้วและได้มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากก็ประทับใจแล้วก็สามารถที่จะ ขอความร่วมมือกับทางการซาอุดิอาระเบียได้เกือบทุกเรื่องนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีเกิดวิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ย ก็กระทรวงต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะครับ สามารถโทรติดต่อโดยตรงกับระดับสูงของเขานะครับระดับปลัดกระทรวงระดับรัฐมนตรีช่วย ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะฮะทั้งที่กรุงริยาดแล้วก็ที่เจดดาด้วยนะทำให้พอที่ผมลงมาปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะเนี่ยช่วยเหลือนำคนไทยกลับ ก็สามารถเข้าหาแม้กระทั่งผู้บัญชาการฐานทัพนะอากาศของซาอุดิอาระเบียก็เปิดให้เข้าไปพบแล้วก็คุยวางแผนในการดำเนินการกัน นะฮะทางท่าเรือของเจดดาทั้งในส่วนที่เป็นของฐานทัพเรือในส่วนที่เป็นของ เอกชนท่าเอกชนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากในการที่จะเปิดให้เห็นเลยว่าสามารถที่จะเข้าได้โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเขามีความเข้มงวดอย่างมากเลยในช่วงวิกฤตเนี่ยเขาก็เข้มงวดแต่เขาก็ให้เกียรตินะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยในฐานะนักการทูตในฐานะ ทีมงานของสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่เนี่ยสามารถผ่านเข้าไปในที่หวงห้ามนะฮะเข้าไปช่วยเหลือคนไทยอะไรต่างๆได้เนี่ยนะครับแม้แต่ในเรือเองซึ่งตอนเดินทางเข้ามาเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะก็เข้าไปด้วยกันซึ่งไป identify คนไทยอยู่ในนั้นที่มีเด็กคนป่วยอยู่อันนี้เราแสดงให้เห็นว่ามิตรแท้นะเขาก็ต้องช่วยกันในยามยากอย่างแท้จริงนะครับ ก็ทำให้งานมันมีความ ราบรื่นแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะว่า หน้างานนะหลังจากนั้นแล้วเขาก็มีการติดตามก็ส่ง WhatsApp มาหาผมส่งไลน์มาหาผมอยู่ตลอดนะว่าทุกอย่างดีไหมเรียบร้อยดีไหมอะไรต่างๆจนถึงณโอกาสเนี้ยเขาก็ยังมีคนถามมานะฮะว่าทุกอย่างมีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมนะครับนี่อันนี้ก็อย่างหนึ่งและความประทับใจหนึ่งก็คือว่า ตัวแทนทางการทูตของมิตรประเทศของเราที่ซาอุดิอาระเบียก็น่ารักทุกคนนะฮะ ผมก็ได้รับเนี่ยความช่วยเหลือทั้งจากประเทศมาเลเซียนะฮะท่านทูตมาเลเซียท่านทูตอินโดนีเซียท่านทูตอาเซียนที่มีคนที่จะข้ามมาจำนวนมากนะฮะที่อพยพมานะครับท่านทูตเกาหลีใต้เองนะฮะก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ช่วยเหลืออย่างดีนะฮะให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆอันนี้ก็เป็นความประทับใจเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งนะครับของวงการการทูตนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่อยากจะนะฮะเล่าให้ฟังครับ